ใครอยากจะขายเร็วๆเนี่ยก็มาขายแถวๆนี้ได้ครับผมก็มีคนรับอยู่ก็เช็คราคาดีๆแล้วกันนะครับผมนี่เห็นปะยี่สิบนาทีนะครับผม สี่แสนแปดหมื่น นะครับไม่ต้องทำอะไรเลย steal อย่างเดียวนะครับผมชิวๆเลยนะฮะ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำวิธีการหาเงินนะครับผมสำหรับใครที่มีเลเวลไม่เยอะมากนะครับผมเอาสักหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปเนี่ยก็สามารถมาหาเงินที่ map นี้ได้แล้วนะครับผมซึ่ง map ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ map ดันทานอสหรือว่าดัน Cursed Swordman นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะ steal Gray Shard มาขายนะผมซึ่ง Gray Shard เนี่ยก็เหมาะมากสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับเพราะว่ามอนไม่เก่งนะครับผมแล้วก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่จะฟาร์มดันนี้นะฮะ เอาพวกสายโจรมาจะเป็นกิโยตินจะเป็น Shadow Chaser ก็ได้นะครับผมเอาให้มัน steal ได้นะครับผมเพราะว่าหลักๆเนี่ยตีแล้วมันไม่ค่อยตกต้อง steal เอานะฮะสำหรับใครที่เข้าดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับเงื่อนไขในการลงดันของ Ghost Palace นะครับผมก็คือคุณต้องมีเลเวลตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับผมคือดันมีสองชื่อแหละ มันมี Ghost Palace กับ Cursed Swordman นะครับผมรู้สึก Cursed Swordman เนี่ยจะเป็นชื่อของเซิร์ฟไทย Ghost Palace น่าจะเป็นชื่อของ ไอ โอ มั้งผมก็จำสลับกันสองอันนี้แหละนะฮะแต่มันคือดันเดียวกันนะครับผมหลักๆเนี่ยเราเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยเข้าไปคุยในอีเดนนะครับผมเราต้องไปที่พวกสะพานไบฟอร์สก่อนนะครับวิธีไปสะพานไบฟอร์สนะครับผมเข้ามาในอีเดนกดคุยกับแมวนะครับ Cat Pound Agent ถ้าคุณไปครั้งแรกมันจะเสีย ห้าหมื่น Zeny นะครับผมแต่ว่าถ้าไปครั้งต่อไปเนี่ยก็ไปฟรีเหมือนเดิมนะครับ กดคุยกับแมวหนึ่งครั้งนะครับผมเลือกข้อสองนะครับอ่าแล้วก็กดคุยอีกหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็เข้าไปเลยนะครับโอเคอันนี้คือ base camp New World นะครับก็กดเครื่องเคลื่อนย้ายมิติแล้วเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าสะพานไบฟอร์สนะครับผมเราก็ขึ้นไปตรงด้านบนนะครับกิ่งบนนะฮะอ่ะขึ้นมาแล้วก็เข้า warp ไปนะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับผมขึ้นไปด้านบนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางเข้าของ ตัว Ghost Palace นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนี้ Gray Shard ราคา สิบเอ็ด สิบเจ็ด เค แล้วเหรอครับวันก่อนผมเพิ่งขายไปไป สิบสอง เค เองนะครับ ราคามันขึ้นนะเนี่ยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอามาตั้งขายแถวๆนี้แหละ สิบเจ็ด เค นะครับผมราคาตามตลาดนะฮะ ดันนี้เข้าได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปแล้วก็ตั้งตี้ขึ้นมาเลยนะครับผมก็เปิดตี้ขึ้นมา มันเป็นดันที่เข้าคนเดียวนะครับผมตั้งตี้ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เอาพวกยาปงยาปั๊มอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยมอนไม่ได้เก่งมากแต่ว่าเราต้องยืนให้ถึกเพราะว่าเราต้อง steal นานไงนะครับจากนั้นเนี่ยกดคุยกับ Grey Royal Guard คนนี้นะครับอ่าเรียกว่าจะช่วยเหลือนะครับผมอ่ะก็รอดันเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยกดแท่น warp ตรงนี้เข้าไปเลยนะครับอ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับผมคลิปนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ Shadow Cross งบศูนย์บาทนะครับผมซึ่งจะเป็นการเล่น Shadow Cross ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยจนเป็น Shadow Cross ที่เป็นคลาสสี่นะครับด้วยงบศูนย์บาทนะครับอยากได้อะไรหาเอาในเกมนะครับผมใครสนใจซีรีส์นี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับผมตอนนี้เนี่ยมีถึง อี พี หก แล้วนะฮะอ่ะโอเคมาเริ่มดันกันต่อนะครับผมในดันเนี่ยเข้ามาปุ๊บคุยกับคิงนะครับผมอ่ะคุยคุยคุยนะครับผม พออันนี้เขาหายไปใช่ไหมก็จะมีมอนโผล่มานะครับเราก็ทำการ steal ได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง อ่ะเราก็แนะนำว่า macro ครับผม Macro steal ซะนะฮะ แป๊บนึงครับกดใบ def แป๊บนะครับไอตัวเนี้ยไม่ต้อง steal นะครับผมไอตัวปลากระดูกเนี่ยไม่ต้อง steal เพราะว่ามัน dex เยอะมากเรา steal ไม่ค่อยติดอยู่แล้วนะครับ เน้น steal ตัวอื่นนะครับผมเช่นอันเนี้ย อ่าใครอยากได้ macro steal นะครับผมคุณไปดูพวก macro เอส ซี เอฟ เอ็ม ก็ได้ครับมันคือการกดคลิก กดคลิกแล้วก็กดเลือก skill แค่นั้นเองนะครับผม macro macro เอฟ เอ็ม macro Holy Cross นะครับผมเรามีให้หมดทุกอย่างแล้วในช่องนะฮะ แต่ถ้าใครอยากได้เพิ่มเนี่ยก็เดี๋ยวทำให้ก็ได้นะครับผมเอาจริงมันไม่ต่างกันหรอกเนี่ยเนี่ยค่อยๆลากมานะค่อยๆลากมานะครับผม ปึ๊บ steal ก่อน steal steal ปุ๊บแล้วก็ฆ่าทิ้งนะครับผมคอร์สอิมไปนะครับผม ไอคอร์สอิมแสนสามเนี่ยอันนี้คอร์สอิมของฟรีไม่กดยานะครับผมของฟรียังโหดขนาดนี้นะครับผมเติมของจะขนาดไหนนะครับฝากซีรีส์ Shadow Cross งบศูนย์บาทของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมช่วยกันกดไลค์สักนิดหนึ่งนะครับมันก็จะบอกว่าอ่าถ้าฆ่ามอนหมดเนี่ย ทางออกชั้นสองก็จะเปิดแล้วนะครับทางออกชั้นสองเนี่ยรู้สึกจะอยู่บนบัลลังก์นะฮะ มาถึงนี้เนี่ยคุยกับ Grey Royal Guard นะครับผมมันเป็นเรื่องของธนาทอสอะนะครับอ่าตรงนี้ก็ steal นะครับผม steal ปึ๊บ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 ที่เราจะ steal จริงๆอ่ะมันคือชั้นสามครับผมอันนี้แค่ชั้นสองอยู่นะฆ่ามอนห้องนี้หมดนะครับผมมันจะมีบอกว่าเอ้ยชั้นสามเปิดแล้วนะครับผมทางเข้าชั้นสามเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับโอเคมาถึงตรงนี้เนี่ยชั้นนี้เนี่ยจะมีมอนให้ steal ค่อนข้างเยอะนะครับผมเราก็ กดคุยกับคิงนะครับผม อ่าคุยกับคิงปุ๊บแล้วก็รอไอ้สองคนนี้ไอ้ตัวอัศวินตั้งโต๊ะกับดาบเนี่ยมันคุยกันนะครับผมแล้วเราก็มายืนรอด้านล่างนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมอนมันจะเกิดเยอะ ซึ่งเราก็ค่อยๆ steal ไงนะครับเราไม่ต้องรีบฆ่ามากนะครับผมก็ปล้นก่อนแล้วค่อยฆ่านะครับผมเพราะว่า Gray Shard อย่างที่บอกไปอันละ สิบเจ็ดเค เลยนะ รอบนึงเนี่ยถ้าคุณ steal ทุกตัวเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ อันนะครับผมก็อย่างต่ำๆก็มี ห้าแสนน่ะแล้วดันนี้มันลงแป๊บเดียว ยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วนะครับผมอ่ะเนี่ยมอนก็เกิดแล้วครับเราก็ steal ก่อนครับ steal เสร็จปุ๊บฆ่าทิ้งนะฮะเนี่ยก็เดินวนตามห้องไปนะครับผม สักพักหนึ่งอ่ะจะมีมอนเกิดมาอีกประมาณฝูงใหญ่ๆอ่ะนะ อันนั้นแหละจะลำบากหน่อยนะฮะเดินอ้อมๆมาหน่อยแล้วกันนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับผมเงินทั้งนั้นนะครับสายฟรีงบศูนย์บาทของเราเนี่ยต้องค่อยๆเก็บค่อยๆเดินนะครับนี่นี่ลากออกมานะครับแนะนำว่าอย่าเดินเข้าห้องนี้นะครับผมห้องมุมขวาล่างนะครับเพราะว่า มันมีจังบางจังหวะที่เราเผลอฆ่ามอนปุ๊บแล้วมันจะไปด่านถัดไปทันทีอ่ะนะครับผมนี่เห็นปะ มันจะไปด่านถัดไปได้ตรงนี้นะครับผมแต่เราไม่อยากไปไงนะครับผมเราต้องการ steal ก่อนนะฮะ ดังนั้นเราต้องเดินเลี่ยงๆมาหน่อยนะครับผมให้มอนมันไม่ค่อยเห็นเราเราจะได้ค่อยๆ steal และฆ่าไปทีละตัวนะครับผม อันนี้คือวิธีการหาตังของที่นี่นะครับผมก็คือ ค่อยๆเดินนะครับผมถ้าเราอยู่นานพอนะครับผมมันจะเพิ่มมอนมาให้อีกนะครับผมเราก็ค่อยๆตีไปนะครับ เนี่ย steal ก่อนค่อยฆ่านะครับโอเคก็จบชั้นสามไปนะครับผมก็เข้า warp ได้เลยนะฮะพอถึงชั้นสี่เนี่ยก็จะเป็นกลับมาที่ห้องโถงแล้วนะครับผมก็อันนี้สามารถ steal ได้นะ นี่ steal ได้เลยนะครับผมโอเคชั้นนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเคลียร์มอนให้หมดนะฮะหลังจากเคลียร์มอนหมดแล้วนะครับผมก็จะมีศพโผล่ขึ้นมานะครับผมเราก็ไปคุยกับ Grey Royal Guard นะครับผมก็จะมีบอสโผล่ขึ้นมานะครับผมบอสตัวนี้เนี่ยสามารถ steal ได้นะครับผมแล้วก็ steal ไปเลยนะฮะ ปึ๊บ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 อ่ะเรียบร้อย steal เสร็จฆ่าทิ้งนะครับผมก็จะได้ Gray Shard มานะครับผมจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีมอนโผล่มาอีกนิดนึงให้เราฆ่านะครับผมแล้วก็ฆ่าปุ๊บแล้วมันก็จะเปิดชั้นห้านะครับผมก็คือมุมซ้ายล่างนะฮะโอเคมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็ไปคุยกับตัวเกรอยัลนะครับผมอ่ะอันนี้เนี่ยคุยกับ Princess นะครับผมชั้นนี้โอเคก็จะมีมอนให้เรา steal อีกชุดหนึ่งนะครับแต่ว่าชุดนี้เนี่ยมันจะไม่เยอะเท่ารอบห้องสามนะครับผมชุดนี้ค่อนข้างน้อยนะฮะหลังจากฆ่ามอนหมดแล้วนะครับผมก็จะมีบอสเกิดขึ้นมานะครับผมบอสตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถ steal ได้นะครับดังนั้นก็ฆ่าทิ้งไปเลยนะฮะโอเคแล้วก็จะมีซาคายโผล่ขึ้นมาให้เราคุยนะครับหลังคำพูดมันหายไปนะครับผมดันก็จะเปิดแล้วนะครับผมก็เป็นการจบดันแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นตัวแลกของนะครับแต่เราไม่ต้องแลกหรอกนะครับผมเรา Gray Shard ไปขายก็พอนะฮะอ่าแล้วก็ออกเลยนะครับปุ๊บมันจะได้ Gray Shard ติดมาอันนึงเป็นการจบดันนะครับผมโอเคอ่ะออกมาปุ๊บก็กดทำลายดันด้วยนะครับผมแล้วคุยหนึ่งทีนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมวันนี้เนี่ยได้มา สามสิบแปด อันนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับใครอยากจะขายเร็วๆเนี่ยก็มาขายแถวๆนี้ได้ครับผมก็มีคนรับอยู่ก็เช็คราคาดีๆแล้วกันนะครับผมนี่เห็นปะ ยี่สิบนาทีนะครับผม สี่แสนแปดหมื่น นะครับไม่ต้องทำอะไรเลย steal อย่างเดียวนะครับผมชิวๆเลยนะฮะ ถ้าใครอยากไปขายเนี่ยก็เอามาขายได้นะครับผมเนี่ยอันละ สิบเจ็ดเค นะฮะมาตั้งร้านออฟไลน์ขายเอานะครับผมก็จะได้ราคาที่สูงขึ้นแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยประมาณนั้นแค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็เป็นวิธีการหาเงินแบบง่ายๆนะครับผมในเซิร์ฟคัสสามด้วยงบศูนย์บาทเลยนะครับผมกิโยตัวนี้เนี่ยศูนย์บาททั้งตัวนะครับผมเล่นชิวๆมานะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับซีรีส์ Shadow Cross งบศูนย์บาทของเรานะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับผมก็ฝากไปสนับสนุนด้วยการกดไลค์กันได้นะครับผมอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ